ไม่จับให้เขาใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่จับเอาที่เหลือ
อ่า
เดี๋ยวจะหยุดซะบ่
หยุด
พันในความเด้อ
วันที่ยี่สิบห้าหยุดไปทำไม
มีที่หาหยุดไหม
เออ
เธอเหรอ
จะไปสอบกันว่าจะไป
หยุดแต่งหน้า
ทีเปิดห้องให้หน่อย
หยุดแต่งตัว
หยุดแต่งตัวทำไม
เฮ้ย
จะถ่ายทำไม
ถ่ายวิดีโอลง YouTube
สาวสี่ก่อนมันบอกไหมคะ
ที่สมัยหยุด
ใครคะคนต่อไปนะคะ
ผู้ใดต่อ
ยิงเอาไหม
ยิงเนี่ย
ยิง
สองทีนะไหม
เธอคงจะได้ทีทีไปข้างนอก
เออชอบมีดีไปข้างนอกใครมาเนี่ย
เอามาฉันจะเปิด เอามาเดี๋ยวนี้
โอ๊ย หยุด
ไปทำอะไร
จะดิ่งค่ะ
จะไปไหนวะพี่สมัยพี่สมัยกับอะไร
โอ๊ย
สวัสดีทอนหยุดคริสต์มาสใครคะคนต่อไป
เอาพี่กล้วยเลย
เธอเหรอ
อยากอยู่วันที่ยี่สิบหกด้วย
นอนนอนตอนเด็กอะไร
เออวันเนาะผู้ใดหยุด
เอามานี่ฉันจะเปิด
ขอเปลี่ยนเด้ออะไรไหม
เฮ้ยจริงหรือเปล่าล่ะอยู่สองคน
ไปข้างนอกคืออะไรไปข้างนอก
ไปข้างนอก
เอาไหม
คุณเล่ยี่สิบห้าธันวาหนูแดงลาแล้วใช่ไหมคะ
มันต้องได้อยู่แค่คนเดียว
พี่สายก็บอกให้หญิงทำสองอันหญิงก็เลยทำสองอัน
ไปข้างนอกมันคืออย่าง
พี่นั้นเราย้อนไส้ยาชิม
เฮ้ยไปจับไม่เด้อ
ไม่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเพราะว่าไอ้แดงมันหยุดแล้ว มันต้องได้หยุดมันต้องได้อยู่แค่คนเดียว
นี่จะโป่งกัน
อะไรเขาจับจับไปก่อนเขาจับ
เมียจับเป็นคนภาษาจังไหแยก็ไปยิงจับให้พวกนี้จับแล้วมันจะเหลืออยู่เสาเทียนเสาที
อะไร
ขาดอยู่
อืมก็จับอีกคน
ต้นไผ่เอาอีก
ระหว่างสองคนนี้อะเนาะ
แล้วก็มาเป็นเช้าสอง
ปลาเช้าสอง
แล้ว
ไม่เขียนมาดีบ่อยู่แล้ว
พี่ปาแล้วก็ใคร พี่แดง
กล้วยมี
ตัวขอได้อยู่
แอแม่
พี่แดงจับแล้วสิ
โอ้พี่พี่แดงลาคอด
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยหยุดเอ้ยไม่ใช่ไอ้แดงมันหยุดแล้ว
โอ้ยคือลนมา
ซีว่ะ
ชอสองมา
โอ้ยยังจะชอบซีบว่าละบัดนี้
ไม่เป็นไรปีแล้วปีแล้ว
วันที่เท่าไหร่ก็ที่นี่ลูกชิงหยุดกันช้อขาดคือเก่าตัวหลอยคู่หนึ่ง
ชอสาม
ชอสาม
แม่หนูชอสีดี
ย้อนไม่หรอกก็ย้อนไม่หรอก
วิ
ย้อนจากข่อยไปหาพี่แอมย้อนจากข่อยแม่เออย้อนจากพี่แอม
โบเอ้ยชออะไรโบเอ้ย
ชอยัง
ชอสาม
ชอสาม
เอาไปวันอีกว่ามือนึงเราก็ไม่ค่อยจำไม่ที่สาม
ไปได้ยุดกวนมันแหมไปจับถึงคนมัน
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้ยิงหยุดไอ้ยิงจับไม่
ข่อยว่าหยุดเลยค่ะข่อยข่อยซ้อนหนึ่ง
โอ้ยเราดูอีหลี
พี่กับพี่หนุ่ยที่ต้องการเราไป
บ่แม่นบ่แม่นจับได้ผู้แรกเลยเขายิงจับไม่กินเลย
แต่งตัวมาหัวจูเป็นหนึ่ง
ดึงหัวสามแม่อ้วน
ลงไปเลย
ที่นี่จับหมดแล้วใช่ไหม
ไปข้างนอก
แล้วโมเมื่อกี้เป็นวันอะไรอ่ะ
ไอ้แก้วไปไหนไอ้แก้ว